จังหวัดหนองคายจัดพิธีวางพานพุ่มดอกไม้และถวายบังคม จังหวัดหนองคายจัดพิธีวางพานพุ่มดอกไม้และพิธีถวายบังคม เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร วันชาติและวันพ่อแห่งชาติ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา แปดนาฬิกา ที่หอประชุมประจักษ์ศิลปาคม ศาลากลางจังหวัดหนองคาย นายมนต์สิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย เป็นประธานในพิธีวางพานพุ่มดอกไม้ และพิธีถวายบังคม เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร วันชาติและวันพ่อแห่งชาติ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เริ่มจากผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย ประธานในพิธี ได้วางพานพุ่มดอกไม้ หน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร กล่าวน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ และนำผู้เข้าร่วมพิธี ถวายบังคมหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เป็นอันเสร็จพิธี จุมพลสายแววข่าว Suparb:Nophakao ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดหนองคาย รายงาน